เราทุกคนรู้ดีว่าน้ำเป็นสิ่งสำคัญสำหรับร่างกายเรา หากเราขาดน้ำร่างกายจะส่งสัญญาณออกมา อย่างเช่นปากแห้ง ผิวแห้ง หายใจเร็ว และอีกมาก การดื่มน้ำเป็นทางเดียวที่จะหลีกเลี่ยงอาการขาดน้ำได้ การดื่มน้ำอย่างพอเพียงมีประโยชน์มากมาย ยกตัวอย่างเช่น น้ำหนักลด ย่อยอาหารดี สมองสุขภาพดี ผิวสดใส และอีกมาก ดังนั้นหากเธอดื่มน้ำไม่เพียงพอ เธอคงรู้แล้วจะเป็นไง ถ้าดื่มน้ำพอแล้วจงดื่มต่อไป แต่เธอดื่มน้ำถูกวิธีแล้วหรือยัง เธอรู้ไหมว่าการดื่มน้ำผิดวิธีจะทำให้เธอมีอาการของโรคไขข้อ อาหารไม่ย่อยและไมเกรนได้ ดังนั้นมาเรียนวิธีดื่มน้ำที่ถูกต้องดีกว่า ข้อ 1 ดื่มน้ำหลังจากทานอาหาร จากคัมภีร์อายุรเวทเชื่อกันว่าการดื่มน้ำหลังทานอาหารก็เหมือนการดื่มยาพิษเข้าไป เรื่องนี้มีวิทยาศาสตร์อยู่เบื้องหลัง กระเพาะของเรามีน้ำย่อยเพื่อย่อยอาหารอยู่ เมื่อเรากินจะเกิดกระบวนการย่อยและมันจะย่อยอาหาร ถ้าหากเธอดื่มน้ำหลังทานอาหาร มันจะทำให้น้ำย่อยในกระเพาะเจือจาง และอาหารไม่ย่อย ซึ่งจะทำให้อาหารที่กินลงไปไม่ย่อยจากนั้น อาหารจะเน่าอยู่ในกระเพาะ เราจะแก้ยังไงเธอต้องกลั้วปากหลังทานอาหารเสร็จ และดื่มน้ำตามหลังกินครบ1 ชั่วโมง ข้อ 2 ดื่มน้ำลงไปรวดเดียว เธอคิดว่าดื่มน้ำลงไปรวดเดียวจะดีเหรอ ไม่ น้ำจะถูกระบายออกมาต่างหาก วิธีดื่มน้ำที่ถูกต้องคือต้องค่อยๆดื่มเข้าไป ทำไม น้ำที่อยู่ในปากเราจะผสมกับน้ำลายแล้วเข้าไปในกระเพาะจนเกิดสมดุล เพราะน้ำลายที่อยู่ในปากเรากับน้ำย่อยในกระเพาะเราเป็นกรดตามธรรมชาติ หากเราดื่มน้ำลงไปรวดเดียว น้ำลายจะลดลงจนทำให้ท้องอืด ภาวะกรด แก๊ส และอาหารไม่ย่อย ทำให้ร่างกายเราขับพิษและของเสียได้ยาก ข้อ 3 การดื่มน้ำเย็น เราทุกคนชอบดื่มน้ำเย็น จริงไหม ตอนอยู่บ้านหลังจากร้อนมาทั้งวัน เธออยากเดินมาที่ตู้เย็นแล้วดื่มน้ำเย็นสักแก้ว สดชื่นใช่ไหม แต่รู้หรือเปล่าว่ามันอาจทำให้ร่างกายเสียหายได้ เมื่อเธอดื่มน้ำเย็น เส้นเลือดเธอจะหด และเลือดจะไหลเวียนช้าลง เนื่องจากอุณหภูมิไม่ตรงกัน มันจึงส่งผลกระทบต่อระบบย่อย และทำให้เป็นหวัดกับปวดหัว นี่คือเคล็ดลับอีกอย่าง หากเธออยากดื่มน้ำเย็น ลองวิธีธรรมชาติอย่างเก็บน้ำเย็นไว้ในหม้อดินเผา มันจะรักษาระดับ pH และเพิ่มแร่ธาตุให้กับน้ำด้วย ข้อ 4 ดื่มน้ำมากเกินไป ใช่ ถูกต้องแล้ว การดื่มน้ำมากเกินไปจะทำให้ร่างกายมีปัญหา ลือกันว่าเราควรต้องดื่มน้ำ 5-7 ลิตรในทุกวัน บางคนดื่มน้ำมากกว่านั้นอีก แม้พวกเขาจะไม่กระหาย เนื่องจากมีคนบอกว่ามันดีแล้ว เธอคงสงสัยว่าดื่มน้ำมากเกินไปจะไม่ดีตรงไหน การดื่มน้ำมากเกินไปจะทำให้ระดับโซเดียมในร่างกายไม่สมดุล ทำให้เกิดไฮโปโทเมีย ซึ่งทำให้โซเดียมในเลือดจืดจาง จนทำให้ตัวบวม ปวดหัว คลื่นไส้ สับสน และท้องอืด จะแก้ยังไง ร่างกายของแต่ละคนแตกต่างกัน ทั้งน้ำหนักตัวและความต้องการสารอาหาร มันยังขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม และสภาพอากาศที่เราอยู่ด้วย ดังนั้นเราจึงต้องพิจารณาปัจจัยและร่างกายของเราทั้งหมด กับปริมาณน้ำที่เราต้องการจริงๆด้วย หากเธอดื่มน้ำวันละ 2.5 ถึง 3 ลิตรทุกวันก็เพียงพอแล้ว ข้อ 5 ดื่มน้ำขณะที่ยืนอยู่ ไตของเราจะทำงานได้ดีกว่าตอนที่เรานั่งอยู่ หากเราดื่มน้ำขณะที่ยืนอยู่ เธออาจทำให้ร่างกายของเธอเสียหายโดยไม่ได้ตั้งใจ การดื่มน้ำขณะที่ยืนอยู่จะทำให้น้ำเกิดแรงกดจนไม่ผ่านการกรอง ทำให้น้ำเป็นพิษและไม่บริสุทธิ์สะสมอยู่ในเลือดหรือกระเพาะปัสสาวะ จนทำให้ไตเสียหายได้ การยืนดื่มน้ำยังส่งผลให้ปวดข้อ ดังนั้นเราควรดื่มน้ำช้าๆ ค่อยๆดื่มตอนนั่ง นี่คือเคล็ดลับที่ควรทำตามในการดื่มน้ำเพื่อสุขภาพที่ดี
คุณเคยโดนดุที่โต๊ะอาหารเย็นหรือไม่ หรือมีคนบอกคุณซ้ำๆว่ายืนตัวตรง หรืออย่านั่งหลังงอ ความคิดเห็นเช่นนั้นอาจทำให้คุณไม่ชอบหรือเครียด แต่พวกเขาไม่ได้ผิด จากระดับต่ำสุดจนถึงระดับความมั่นใจในตนเอง ท่าทางของคุณมีผลกระทบมากกว่าที่คุณคิด ท่าทางของคุณในขณะนั่งหรือยืนเป็นรากฐานสำหรับทุกการเคลื่อนไหวที่ร่างกายของคุณทำ และมันสามารถมีบทบาทสำคัญในการที่ร่างกายของคุณสามารถปรับให้เข้ากับความเครียดของมัน ความเครียดเหล่านี้รวมไปถึงท่าทางการนั่งแปลกๆ หรือน้ำหนักที่หนัก หรือที่สำคัญที่สุดคือแรงโน้มถ่วง ด้วยท่าทางที่ไม่ถูกต้อง กล้ามเนื้อของคุณต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อให้คุณมีความสมดุลและตั้งตรง เมื่อเวลาผ่านไป ท่าทางที่ไม่ดีสามารถทำให้ร่างกายของคุณอ่อนแอ และทำให้เกิดปัญหาอื่นๆ เช่น 1. ก่อให้เกิดการสึกหรอและการฉีกขาดบนข้อต่อและเอ็นของคุณ 2. เพิ่มโอกาสของการได้รับบาดเจ็บ 3. ทำให้อวัยวะบางอย่าง เช่น ปอดของคุณมีประสิทธิภาพน้อยลง 4. สภาวะทางอารมณ์และความไวต่อความเจ็บปวดของคุณ การศึกษามากมายชี้ให้เห็นว่าโดยเฉลี่ยแล้วท่าทางของเราแย่ลงด้วยการใช้คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ ที่ทำให้ต้องมีการมองลงเป็นระยะเวลานาน ดังนั้นท่าทางที่ดีจะเป็นอย่างไร เมื่อคุณสังเกตที่กระดูกสันหลังจากด้านหน้าหรือด้านหลัง กระดูกสันหลังทั้ง 33 ควรจัดเรียงเป็นเส้นตรงซ้อนกันอยู่ด้านบนของกันและกัน จากด้านข้างกระดูกสันหลังควรมี 3 โค้ง จุดหนึ่งที่คอของคุณ จุดหนึ่งที่ไหล่ของคุณ และอีกหนึ่งจุดเล็กๆที่หลังของคุณ หากพวกมันอยู่ในแนวที่ถูกต้อง เมื่อคุณยืนขึ้น คุณควรที่จะสามารถลากเส้นตรงจากจุดที่อยู่ตรงหน้าไหล่ไปด้านหลังสะโพกของคุณ ไปยังด้านหน้าของหัวเข่าที่อยู่ห่างจากหน้าข้อเท้าของคุณไม่กี่นิ้ว สิ่งนี้ทำให้ศูนย์กลางของแรงโน้มถ่วงของคุณอยู่เหนือฐานสนับสนุนของคุณ ซึ่งจะช่วยให้คุณเคลื่อนไหวได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ด้วยอัตราการฉีกขาดของกล้ามเนื้อที่น้อย ในขณะที่นั่ง คอของคุณควรตั้งตรง ไม่เอียงไปข้างหน้า ไหล่ของคุณควรผ่อนคลายด้วยแขนที่อยู่ใกล้ๆกับตัวของคุณ เท้าของคุณควรราบกับพื้น โดยเข่างอเป็นมุม 90 องศา นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้ท่าทางของคุณดีขึ้น หากคุณใช้เวลาส่วนใหญ่นั่งที่โต๊ะ ลองจัดระเบียบใหม่ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น ข้อมือ และข้อศอกอยู่ในท่าทางที่เหมาะสม นอกจากนี้คุณยังสามารถปรับหน้าจอต่างๆขึ้น เพื่อให้อยู่ในระดับสายตาหรือต่ำกว่าระดับสายตานิดหน่อย คุณควรลองนอนตะแคงข้าง โดยให้คออยู่ในท่าทางที่เหมาะสม และนำหมอนไว้ระหว่างขา สวมรองเท้าที่มีการรองรับส่วนโค้งที่ดี และรองเท้าส้นเตี้ย บอกลารองเท้าส้นสูง กระเป๋าเป้ควรสวมใส่ให้ติดกับด้านหลัง และดูให้มีความสมดุล หากคุณนั่งบ่อยๆ หรือนานๆ ให้ลุกขึ้นและเคลื่อนไหวเป็นระยะระยะและออกกำลังกาย การใช้กล้ามเนื้อของคุณจะทำให้พวกมันกระชับ เพื่อรองรับการเคลื่อนไหวต่างๆ ของร่างกายของคุณ ปรึกษานักกายภาพบำบัดหากคุณกังวลเกี่ยวกับท่าทางของคุณ เราหวังว่าคุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
เธอเคยกดปุ่มนาฬิกาปลุกอย่างน้อย 3-5 ครั้งหรือเปล่า เธอต้องใช้นาฬิกาปลุก 5 ตัวเพื่อทำให้ตื่นไหม เธอมักไปทำงานสายเพราะปิดนาฬิกาปลุกหรือเปล่า ถ้าเธอไม่ใช่คนที่ชอบตื่นเช้า และพบว่าการตื่นตรงเวลาเป็นเรื่องยาก นี่คือเคล็ดลับ 5 อย่างที่จะช่วยเธอเรื่องนาฬิกาและตื่นอย่างสดใส ตั้งนาฬิกาห่างๆ เมื่อทำแบบนี้ เธอจำเป็นต้องลุกขึ้นแล้วไปปิดนาฬิกา ยิ่งกว่านั้นการปล่อยมันดังยังโหนวกหูอีกด้วย การตื่นและการเดินจะทำให้กล้ามเนื้อเคลื่อนไหว และทำให้ร่างกายสดชื่นด้วย เปิดไฟหรือปิดม่านทิ้งเอาไว้เพื่อให้แสงลอดเข้ามา คนส่วนใหญ่มักชอบห้องมืดๆระหว่างนอน เพราะแสงสว่างมักเป็นสัญญาณที่ทำให้เราตื่น ดังนั้นการทำให้แสงยามเช้าเข้าห้อง คือวิธีที่ดีสุดเพื่อให้ตื่น มีจุดหมายหรือเหตุผลในการตื่น เธอเคยจำเป็นต้องตื่นเช้ากว่าปกติ เพราะต้องรีบไปขึ้นเครื่องบินไหม นี่เป็นเพราะเธอมีเส้นตาย และบางอย่างที่จำเป็นต้องทำทันทีที่ตื่น การตั้งเหตุผลในการตื่นทุกวันอาจเป็นกิจกรรมที่เธอชอบ เช่น การปั่นจักรยานหรือเพื่อไปเข้ายิม การมีกิจกรรมให้ทำจะทำให้เธอตื่นง่ายกว่าเดิมมาก ตื่นในวัฏจักรที่ถูกต้อง งานวิจัยระบุว่าปริมาณการนอนช่วงเรมมีความสำคัญกว่าปริมาณการนอนทั้งหมดของเรามาก การงีบทำให้สมองสับสน และส่งผลกระทบต่อวัฏจักรเรม การตื่นขึ้นมาระหว่างอยู่ในวัฏจักรเรมทำให้เธอรู้สึกง่วงนอนและเซื่องซึม ดังนั้นหากเธอนอนในช่วงเวลาที่ถูกต้องจะช่วยให้เธอตื่นได้ง่ายขึ้น ดื่มน้ำ การดื่มน้ำในตอนเช้าทำให้ร่างกายสดชื่นและสดใสในทันที นอกจากนี้ยังเพิ่มระดับพลังงานในร่างกาย และทำให้ตื่นตัวหลังตื่นนอนด้วย น้ำจะให้พลังงานสมองและลดความเหนื่อยล้ากับอ่อนเพลีย ดังนั้นจงดื่มน้ำก่อนที่เธอจะกดนาฬิกานะ หากเธออยากรู้ความจริงที่น่าทึ่งกว่านี้จากการดื่มน้ำเป็นอย่างแรกในตอนเช้า
คุณไม่คิดว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ประหลาดที่สุดในอาณาจักรสัตว์หรือ ข้อพิสูจน์นั้นอยู่ในหลาย ๆ อย่างที่ไม่จำเป็นและยังขัดแย้งกับสิ่งที่เราทำ เราสามารถหักนิ้วมือของเรา ขนลุก สั่นเมื่อเย็น กระพริบตาโดยไม่สังเกต เห็นจุดในดวงตาของเรา ร้องไห้เมื่อหั่นหัวหอม เรอ ผายลม คัน จาม รู้สึกเหม็น และดิ้นรนเพื่อหาคู่ และเราก็ไม่สามารถจั๊กจี้ตัวเองได้ วันนี้เรานำเสนอข้อเท็จจริงสุดแปลกประหลาด 7 ข้อเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์ซึ่งคุณอาจไม่รู้ หน้าแดง มนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์เดียวที่รู้จักการอายหน้าแดง หน้าแดงเกิดจากการขยายตัวของหลอดเลือดในผิวหน้าในเวลาที่รู้สึกอายหรือเขิน ชาลส์ดาร์วินกล่าวว่า แปลกที่สุดและเป็นมนุษย์ที่สุดในทุกๆการแสดงออก และดูเหมือนจะไม่เหมือนใครสำหรับพวกเราเท่านั้น ลิ้น ลิ้นถูกปกคลุมด้วยต่อมรับรสประมาณ 8,000 ชิ้น แต่ละชิ้นมีเซลล์ถึง 100 เซลล์ ช่วยให้คุณได้ลิ้มรสอาหารของคุณ ต่อมรับรสเป็นอวัยวะรับความรู้สึกที่ช่วยให้คุณได้สัมผัสกับรสชาติที่มีรสหวาน เค็ม เปรี้ยว ขม และอูมามิ ลิ้นของเราประกอบด้วยกล้ามเนื้อ 8 เส้น คล้ายกับโครงสร้างของงวงช้าง หรือหนวดปลาหมึกยักษ์ หัวใจ หัวใจมนุษย์เต้นมากกว่า 3,000 ล้านครั้งในอายุขัยเฉลี่ย หัวใจของคุณเต้นมากกว่า 100,000 ครั้งต่อวัน นั่นหมายความว่าจะส่งเลือด 2,000 แกลลอนไปทั่วร่างกายทุกๆวัน หัวใจเป็นกล้ามเนื้อเพียงอย่างเดียวที่ไม่มีวันเหนื่อย ดังนั้นคุณควรหาวิธีที่จะรักหัวใจของคุณเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณรู้ว่ามันทำงานหนักมากตลอดเวลา มนุษย์นั้นเรืองแสงได้ การเรืองแสงหมายถึงการผลิตและการปล่อยแสงโดยสิ่งมีชีวิต ใช่ เราปล่อยแสง อย่างไรก็ตาม แสงนั้นไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตามนุษย์ แสงนั้นต่ำกว่า 1,000 เท่าของระดับที่ตาเปล่าของเรารับได้ ดังนั้นเราจึงไม่สามารถมองเห็นได้ แต่เราทุกคนเปล่งประกาย มนุษย์เป็นสัตว์ชนิดเดียวที่มีคาง คุณอาจต้องลูบคางด้วยความประหลาดใจ แต่มันคือเรื่องจริงที่มนุษย์เป็นสัตว์ชนิดเดียวที่มีคาง เมื่อกี้คุณเพิ่งลูบคางใช่ไหมล่ะ คางไม่ใช่แค่ส่วนล่างของใบหน้าของคุณ เป็นคำเฉพาะสำหรับกระดูกชิ้นเล็กๆที่ยื่นออกมาจากขากรรไกร ในขณะที่มันอาจดูแปลก แต่เราเป็นพวกเดียวที่มีคาง แม้แต่ชิมแปนซีและกอริลลาซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องทางพันธุกรรมที่อยู่ใกล้ที่สุดของเรายังไม่มีคางเลย น่าแปลก หลอดเลือด ถ้าพวกมันถูกวางต่อกัน หลอดเลือดทุกเส้นในร่างกายมนุษย์จะล้อมรอบโลกได้4 ครั้ง ใช่แล้ว หลอดเลือดแดง หลอดเลือดดำ และเส้นเลือดฝอยของผู้ใหญ่จะยืดออกไปประมาณ 100,000 ไมล์ จมูก จมูกมนุษย์สามารถตรวจจับได้ประมาณ1 ล้านล้านกลิ่น กุหลาบ กาแฟสด มะนาว น้ำหอม ข้าวโพดคั่ว นี่เป็นเพียงไม่กี่สิ่งจากที่มีประมาณ1 ล้านล้านกลิ่นที่จมูกมนุษย์และสมองมีความสามารถในการแยกความแตกต่างจากกันและกัน หวังว่าคุณจะชอบความจริงแปลกๆเกี่ยวกับมนุษย์เหล่านี้ แล้วคุณล่ะ รู้ข้อเท็จจริงแปลกๆเกี่ยวกับมนุษย์อีกไหม?